นิทานสอนใจอย่าประมาทในความตายประพัน์โดยทิดเด่นวิรสนสบายดีทานผู้ฟังที่หักแผงทุกท่านมือนี้ข้าพระเจ้าจะมาเล่านิทานสอนใจที่มีซื่อว่าอยาประมาทในความตายส่วนเรื่องราวจะเป็นแนวใดนั้นขอเชิญทุกท่านติดตามหับฟังไดพ้พร้อมๆกันเลยเรื่องราวของเท่าคำกับเท่าเพชร ในกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีมูหักสองคนสื่อว่าเท่าคำกับเท่าเพชรเท่าคำเป็นคนมีปัญญาหอบคอบมักสนทนาน้ำผู้เท่าผู้แกและมักเข้าวัดฝังธรรมแล้วเสือว่าชีวิตคนเฮามันบ่นแน่นอนความตายมาเถงได้ทุกเวลาสะนั้นจึงพยายามสร้างความดีสะสมบุญกุศลอยู่เสมอเท่าคำจะช่วยเหลือคนอื่น ตั้งใจเหตุเวียกและบ่เคยประมาทในการใส่ชีวิตแล้วมักว่าว่าเฮาต้องกาเกียมพร้อมอยู่เสมอเพราะเฮาบ่หูว่าวันสุดท้ายของเฮาจะมาถึงเมื่อใดเพราะคนเฮาหูแต่มือเกิดและบ่หูมือตายแต่เท่าเผดนั้นแตกต่างออกไปแล้วเป็นคนหมักมวนใส่ชีวิตอย่างเต็มทีบ่คอยคิดถึงวันผักพรหรือวันแก่สาแล้วหมักว่าว่า โอ้ยท่าวคำเอ้ยสีวิตคนเฮามันต้องมีความสุขแด่สีวิตเฮามันมีจำกัดอย่าไปคิดยั้งหลายเลยกินลิ้นเที่ยวให้เต็มที่โลดความตายมันยังอีกไกลบุญมันบ่ได้ขี่สร้างสูบยาดอกตายแล้วก่อนแล้วไปอย่าไปสนใจเรื่องบุญ เท่าเพชรเป็นคนขี่คานมักงายนิสัยของเราคือบอกขอยได้สวยเหลือคนบางครั้งก็สร้างปัญหาเล็กๆหน่อยๆอ,อยู่ตลอดเวลามือหนึ่งเท่าค้ำได้เจ็บป่วยหลงยางกระทันหันแล้วได้เอิ่นเท่าเพชรมหาและเว้าว่าเพชรเอ้ยคำที่เฮาเคยเว่ากันมือนั้นเห็นแล้วว่าจะเป็นจริงความตายมันมาได้บ่มีการบอกกล่าวโชคดีที่เฮากาเกียมพร้อมมาตลอด ได้สร้างบุญสร้างกุศลไวล้หลายพาอสมควรเท่าคำจากไปอย่างสงบโดยที่ใบหน้าเต็มไปด้วยห้อยยิ้มและปลายทางของเราคือสวงสวรรค์ดินแดนแห่งความสุขนั่นเองส่วนเท่าเพชรหลังจากได้เห็นมูหักจากไปย่างกระทันหันแบบนั้นเล้าก็เริ่มขิดได้เล้ากลับมาขิดทบทวนถึงคำเวาของเท่าคำที่เคยเตือน ท่าเพชรหูศึกเสียใจกับการประมาทของตนเองผ่านมาที่บ่กเคยได้กะเกียมโตวไวเลยแล้วเริ่มเปลี่ยนแปลงตนเองหันมาสั่งความดีเหตุบุญให้ทานและบ่กประมาทในการดําเนินชีวิตอีกต่อไปแล้วได้เข้าใจแจ้งว่าความตายบ่กเคยบอกเวลาและบ่เลือกคนนิทานเรื่องนี้สอนให้เฮาหูว่าอย่าประมาทในความตาย ความตายเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดในชีวิตแต่เวลาที่จะมาถึงนั้นบกเคยแน่นอนบอกว่าเขาจะเป็นไัยรวยหรือจนเด็กน้อยหรือผู้เฒ่าสิ่งนี้จะมาถึงทุกคนโบว้กก็ซาบางคนก็ไปตามคิวบางคนก็ไปลาดคิวสันั้นทิศเด่นว่า การบอประมาทในความตายบอได้หมายถึงให้เฮาย่านกลัวเดอ้อแต่หมายถึงให้เฮาหูคุ้นข่าของทุกล้มหายใจใส่ชีวิตอย่างมีสติสร้างคุณงามความดีและเฮ็ดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งต่อตอนเองและต่อคนอื่นหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นข้อคิดเตือนใจให้ท่านผู้ฟังทุกคนบอหลายก่อ,นนอยเนอพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปทิดเด่นวิรสนขอขอบใจ